PRvariety News วันนี้มีข้อแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะคะว่าความเครียดเนี่ยทำให้หัวใจของคนไทยอ่อนแอลงค่ะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
โรคหัวใจเนี่ยถือว่าเป็นโรคยอดฮิตที่เรามักจะคิดว่าเกิดในผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะแต่ใครจะรู้คะว่าวันนี้คนไทยที่อายุประมาณ 30 ปีก็เริ่มป่วยด้วยโรคหัวใจกันแล้วซึ่งนอกจากปัจจัยภายในอย่างกรรมพันธุ์และความผิดปกติแต่กำเนิดปัจจัยภายนอกก็ร้ายไม่แพ้กันทำให้คนหนุ่มสาวต้องเริ่มระวังโรคหัวใจกันแล้วล่ะค่ะเราลองมาทำความรู้จักโรคหัวใจว่ามันคืออะไรกันแน่เราสามารถแบ่งโรคหัวใจได้หลายแบบนะคะขึ้นอยู่กับว่าจะพิจารณาในแง่ของพยาธิสภาพการทำงานที่ผิดปกติหรือตามชนิดของโรคซึ่งนายแพทย์สรัญพงษ์พิบาลญาติอายุรแพทย์ผู้ชำนาญการโรคหัวใจศูนย์หัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลวิมุตกล่าวค่ะว่าชนิดที่เจอกันได้บ่อยๆนั้นได้แก่โรคหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดและโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมโรคลิ้นหัวใจตีบหรือตันโรคหลอดเลือดแดงอีกหลายๆโรคเลยนะคะซึ่งจะเห็นได้ค่ะว่าโรคหัวใจนั้นมีหลายชนิดและยากที่จะจำแนกให้คนทั่วไปเข้าใจได้ทางที่ดีก็คือให้แพทย์เฉพาะทางทำการตรวจวินิจฉัยเพื่อการระบุโรคอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ สถานการณ์ของโรคหัวใจในประเทศไทยเริ่มน่าเป็นห่วงมากขึ้นนะคะเพราะข้อมูลสถิติของโรงพยาบาลวิมุตชี้ค่ะว่าโรคหัวใจนั้นเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยในทุกปีเฉลี่ยประมาณปีละกว่า 70,000 รายคิดง่ายๆก็คือชั่วโมงละเกือบ7รายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความเครียดเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจเพราะข้อมูลงานวิจัยชี้นะคะว่าผู้ที่มีความเครียดมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นทางตรงจากภาวะความดันโลหิตสูงจนเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือในทางอ้อมคือจากการเกิดโรคอ้วนและการนอนหลับที่ผิดปกติซึ่งส่งผลต่อโรคหัวใจนั่นเองค่ะนายแพทย์ราชรัตน์ปวินพงศ์อายุรแพทย์ผู้ชำนาญการโรคหัวใจศูนย์หัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลวิมุตกล่าวนะคะว่า โดยเฉพาะโรคหัวใจชนิด Broken Heart Syndrome ซึ่งสัมพันธ์กับความเครียดโดยตรงเชื่อว่าเกิดจากฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้การบีบตัวของหัวใจนั้นแย่ลงต้องรักษาโดยการใช้ยาร่วมกับการแก้ไขสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดนั้นๆค่ะ ส่วนแนวทางการวินิจฉัยและการรักษาโรคหัวใจในปัจจุบันนั้นนะคะผู้ป่วยก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยโรคหัวใจที่ถูกต้องและเข้ารับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลวิมุตเองก็มีศูนย์หัวใจและหลอดเลือดพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือการตรวจที่ทันสมัยอย่างเช่นเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเครื่องสะท้อนเสียงความถี่สูงเครื่องวิ่งสายพานเครื่องตรวจคราบหินปูนที่หลอดเลือดและก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยรวมถึงการบริการหัตถการต่างๆทั้งการสวนหลอดเลือดหัวใจและก็การใส่บอลลูนการใส่อุปกรณ์ปิดผนังหัวใจการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจไปจนถึงการผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือดเพื่อการรักษาที่ตรงจุดและมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดค่ะ ขอบคุณข่าวประชาสัมพันธ์จากโรงพยาบาลวิมุต
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset